มาจ้าวันนี้
นะครับ เลาะอีกแล้วหากินตำปูอีกแล้ว เดินมาฝั่งขวานี่เดินมาฝั่งขวานี่
ฝั่งหัวเหรอ
นี่เดินมาฝั่งฝา
พ่อดูจ้า
พี่ยางมาทั้งพี่ลูก มันดิเตะเล็กยางมาทั้งพี่ เออ
บอกง่ายง่าย
บอกง่ายไง
สอนง่ายง่ายอืมลูก ฟังความแม่สอนกับฟังความ
เอามันนี้ราคาขึ้นหวนข้างขวาหลายแถบปกติมันต้องอยู่
ว่าง่ายฟังความ
อืม
เด็กดี ภาษาไอ้ไอ้ยังคือไอ้คำขวัญวันเด็กเนี่ย
เด็กเอ้ยเด็กดี
ภาษาคำขวัญวันเด็ก
ไม่รู้หนูหนู
ไปให้กำลังใจ
อย่า
ทีมงานคอนวอยเขาเนี่ยน่ะ ยางมาทั้งพี่
เสือแดง เอ้านี่เป็นบอตุ้ย
พูดไหมพ่อตุ้ยไหมพูดไหมพ่อตุ้ยไหม
นั่นน่ะ
เอฟซีเยอะจัง
สุขสันต์วันคนแก่ค่ะ
บอกไหม บอกไหมสุขสันต์วันหยังบอกไหมสุขสันต์วันหยัง
วันค่ะวันเด็ก
วันเด็ก
มาเลย
พ่อเตี้ยก็อีก
วันเด็กในวันเด็กพ่อตุ้ยกับศิลาออกเยอะกับวันเด็กนี่ตัว
สูสะออน
นะครับ เลาะหากินอีกละนี่ โอ้มันนี่ได้ถ่ายคลิปเต็มอิ่มเลยครับเมื่อคืนบ่ได้ถ่ายเลย บ่ ผมก็ว่าเอาสายชาร์จไปเถอะมันเป็นสายใหญ่ แบตเมื่อ
วันนี้สถานที่เรา
โอเคเลยโอเคเลยมันบ่
ใหญ่ยาว ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาว นี่ครับกว้างขวางครับหมองจอดหมองนั่งเบือดเลยครับนี่คุณ คือกางเต็นท์ได้สบายเมื่อคืนนี้ แคบแห้ง แต่ก็อบอุ่นอยู่ คนก็เบิ่งจนสอดแจ้งพุดปุ้ยม่วนก่อนสิแกล้งก็ได้ <coughs> นี่เลาะแล้วครับ
กินอะไรไหมตำปูม้า
พี่ใส่ละ เออ เออ เออ
วันใหม่อนันตยาค่ะ มิวชนทิชาค่ะ
อืม นี่ครับ
เดี๋ยวเข้าไปมาดิเร็ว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  มาลง มามา
ได้กับผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเด้อ
ผู้ใหญ่บ้าน
หมอเบียร์น้ำเล่าได้ เนี่ยเราบ่มา
เนี่ยเราบ่มา ให้เรามาเลี้ยงให้เรา
ถ่ายรูปได้ลูก
กูมาเนี่ย
น้องเมียวเข้ามาที่แล้วลูกยาวมาพี่ ยาวมาพี่ รถ นี่นะ มีบ่ล่ะ
พ่อต้องไปฟังคุณ
บ่มี
ทางไหน
นี่เลย
โมน่าเอกคนมาไปเลยเนาะ
นางเอกน้องน้ำหวาน
ใส่แล้วนั่งกินทางไหนแน่ล่ะ โอ้สวยครับ นี่ครับ สวยมาก ครับ
เอาขนาดนี้ขายของอยู่บ่
นี่
หาฉันแน่
นี่ครับ ต้นประดับ
ขนม
สวยมากเลยครับ สวยมากเลย ท้าวเวสสุวรรณ โอ้ตั้งพี่หามังกินหลายตัวนี่แม่หากินได้เลย
เอาใครจะเลี้ยงคะ
เลี้ยงยังได้ค่าน้ำมันพ่อกับพันได้อยู่ผู้ใดว่าสิโอนค่าน้ำมันไหนพ่อจ้า โอนมาเลยนะจ๊ะวันนี้พ่อไม่มีตังค์เลย โอ้โหย
เฮ้ย แม่คนที่ขายอยู่นะเซเว่น
เออ
อยู่หน้าเซเว่นนั่นล่ะ
แม่ น่ารัก เออ
เอายังลูก ไปรอเบิ่งกันรอเบิ่งกันโหเห็นแล้ววันนี้ อื ม นี่ครับ มาแล้วก็เลาะคือเก่า
ตำรวจตั้งด้านดีๆ
<coughs> นั่นล่ะปลาโก นี่ครับ ลงรถขาดบ่ได้คือเลาะหากินเลยนี่ โอ้ย สีสวยแต่วะ สีเป็นตาเปลี่ยนไวแท้น้อ
จงสงบสติอารมณ์เสียหน่อย
<laughs>
อารมณ์ไม่ดี
โอ้
เพราะว่าแม่แม่ ลำมา
ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อครับพ่อพ่อแม่ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ